นี่ก็แม่หมอนมาเสริมสวยเด้อพี่น้องเด้อ เซาเครียดแล้วก็มาเสริมสวย ทาตีน นี่มือนี่สีนี่งามบ่นี่ แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ทามือเรียบร้อย งามบ่ ทาตีนกัน ตีนเอาสีชมพู ชมพูอมปูน ทาสองลำแล้วก็ใส่เพชร เออ เวียดนามขึ้นแล้วบาดนี้ เวียดนามขึ้นแล้วเด้อ คาราโอเกะเวียดนามขึ้นแล้ว ใกล้แคมทางเด้อพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงรถแซวแซวอยู่ นี่ก็แม่ใหญ่นั่งอยู่ ฮ้านอยู่บ้านนี่แหละ ฮ้านเก่าฮ้านเดิม นี่ก็มาเฮือนนะพี่น้อง เสริมสวยแล้วก็มาเฮือน นี่แหละ คิดฮอดบ่อนอยู่บ่อนนอนแม่หมอนนี่แหละ นี่แหละบ่อนนอนแม่หมอนก็ได้ บ่มีหยังดอก บ้านนอก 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 เมี้ยนเสื่อ เมี้ยนผ้าห่มอยู่หั่น ตาราง อันนี้ก็บ่มีไผนอนดอก ปูไว้ซื่อๆ บ่นอนอันนี้ก็ได้ อยู่แบบนี้แหละ อยู่แบบบ้านๆ อยู่ง่ายๆ นี่แหละ ตู้ใส่เสื้อผ้า ก็เมือเฮือนนางอ้นแน่ ก็ครึ่งหนึ่งเอาเมือพุ้นหั่นก็ได้ มาพี้ก็ห่มอยู่พี้ ไปพุ้นก็ห่มอยู่พุ้น ว่าซั่นซะ อยู่พุ้นก็ดนแหละเนาะ หลายมื้อ จนเป็นเดือนแม่หมอนอยู่นำนางอ้นนี่ก็ได้ โอ้ย คิดฮอดว่าฮอดเฮือนบ่ได้ แล้วมานอนเฮือนก่อนมื้อนี้ว่ะ ก็เลยมาเฮือนเนาะ เออ ดุกดิกข่อย ปีโป้ ดีโด้ เอามานำได้ ย่านเขาบ่เกือข้าว แม่หมอนบ่ปะได้ ย่านนางคิงเพิ่นบ่เกือข้าวเกือน้ำ ไปไสก็ไปนำ มาก็มานำ มาแล้วก็แม่เพิ่นก็ดีใจได้นางดุกดิก เออ เห็นลูกเพิ่นก็ดีใจ ดีโด้ปีโป้ก็ดูดนมแม่จอดจอดเลยได้ แน่ มา มา เห็นลูกเพิ่นก็ดีใจแล้วดูดนมแม่จอดจอดเลยได้นี่ สองพระองค์เพิ่นนี่ โพน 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 อย่ามาซูนเล็บข่อยได้ เล็บข่อยยังบ่แห้งได้ นานแห้ง นานแห้ง ทาสีเขียวแบบว่าทับมันเพชรผัด ทับกาบเพชรผัดเป็นสีแบบนี้ ตะบิดสีเขียวได้ งามบ่ มันเป็นสีเขียวนะ เห็นบ่ทันได้โหลนคักซ้ำ ซูนหน่อยหนึ่งก็นั่นเลย นี่ก็เพิ่นมาซูนข่อยเมื่อกี้นี่แล้ว อันนี้ก็ได้นี่ เพ่เด้อนี่ โอ้ย จะมาใกล้คนนั้น เล็บข่อยเปื้อนมาเลยนี่ ยังบ่ทันแห้งซ้ำนี่ เล็บตีนนี่ก็ได้ สีชมพู ฮะ โก้เหยียบอีกเลย แม่นางจ้อยก็มานั่งเล่นนำยามมื้อแลงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มานั่งเล่นนำแม่หมอน
มาเล่นนำ เพิ่นเห็นอันพี่หมอนมาเพิ่นก็ย่างมาเล่นนำ บรรยากาศยามแลง สดใส หัวลมออกแล้ว หัวลมออกเย็นวอยวอย เดือน 3 เดือน 4 ลมพัดวีกระต่ายหนาวเย็น มันเหลียวเห็นหมากตูมเลยหล่น เพลงอันนี้ก็แต่โดนเลยได้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศสวนครัวแม่หมอนก็แบบนี้แหละ มาเห็นเฮือนเห็นซานก็เห็นเครื่องปลูกของฝัง ก็ม่วนในจิตในใจเนาะ คนเฮาน่ะ เฮือนซานมีเครื่องปลูกก็อบอุ่นนะ เฮือนมีคนอยู่เนาะ บ่แม่นเฮือนฮ้าง เฮือนมีคนอยู่ก็อบอุ่น อันนี้ก็ยังบ่ได้ฝังบ่ได้ปลูกซ้ำนี่ ดินทางอ้นก็หกเลยได้ ดินทางพุ่นก็คันบ่ถางสะก่อนบ่ได้ดอก ปลูกก็ได้ โอ้ย หมากหุ่งก็ซ้ำสิตำ โอ้ย กล้วยก็ยังอีกเครือหนึ่ง เครือหนึ่งก็ตัดแล้ว บ่มยังบ่สุกอยู่ นานสุกอีหลี ยังบ่สุกอยู่ปานนี้กล้วยก็ได้ บรรยากาศสดใส ก็แบบซี้แหละเนาะ เฮือนคน มีเครื่องปลูก ชีวิตพอเพียง อยากหน่อไม้ก็กิน อยากหมากหุ่งก็กิน หัวข่า หัวสิงไค ใบมะกรูดพุ้น ผักแพว ใส่ต้มใส่แกง บ่ได้ยาก ชีวิตพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อิจฉาบังเบียดไผ บ่ได้เว้าให้ไผ กินเหมาะๆแหมะๆ เฮือนเฮา แม่นสิเดือดร้อน เว้าให้ผู้นั้น เว้าให้ผู้นี้ กินข้าวโตโซความเพิ่น หาแต่เรื่องมาเว้าใส่ แนวนั้นแนวนี้น่ะนะ บุคคลน่ะนะ บุคคลปากสะมะแจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ บุคคลปากสะมะแจ๊ะมันอดบ่ได้ มันอยากเว้า นี่ จักมันสิไปแจ๊ะอีหยังอีกแล้วนี่ ลงคลิปไปละ คลิปตัวนั้นนะ ตอบมันไป บอกมันไปละ คนเฮา แนวคนซังคน มันบ่มีมันก็หาเรื่องใส่เนาะพี่น้อง ทั้งๆที่เฮาบ่ได้เป็นคือมันเว้าหั้นนะ เฮาบ่ได้เว้า บ่ได้เป็นคือมันเว้า แนวมันซัง เฮ็ดจั่งใดมันก็ซัง ว่าซั่นซะ แนวบ่มีก็หาเว้าใส่ อยากให้เฮาเครียด อยากให้เฮาหึน อยากให้เฮาโมโหหั้นนะ แนวคิดมันหั้นนะ อยากให้เฮาออกตอบโต้มันหั้นนะ พวกนี้นะ พวกมัน มันสมองมันต่ำๆ นะ สิเว้าอีกเด้อ คลิปนี้ก็ได้ มันมักดราม่า มันมักเม้นมาเว้าแนวบ่ดีหั้นนะ ยั่วโมโหหั้น ก็เลยเว้าซะเนาะ มันมักให้เฮาเว้าซะ มันก็เว้า เฮาก็เว้าไปนี่แหละ เฮาสิสนพี่ซะ จะสิปล่อยให้มันเว้าฝ่ายเดียวซะบ่ซะ เนาะ นี่ ดุกดิกนะ ปีโป้ดีโดนะ เบิ่งแน่นะ มันได้เป็นตาฮักตาแพงใช่ หมาก็มันเป็นตาฮักมันก็ฮัก เป็นตาแพงค่ะ ฮะ เต้นดองดองก็เต้นดองดอง เลี้ยงหยังก็แพงอันนั้น ฮู้จักความ มันฮู้ผู้เจ้า มันฮู้แม่มันมาแล้วก็แล่นดูดนมแม่จอดจอด ลูกอันแม่ก็เห็นลูกแล้วก็แล่นใส่ลูกโลด ลูกกินนมก็ให้กินเด้ ยืนให้กินเสย ดูดจอดจอด บ่ได้ฮ้ายเด้ ขนาดไปเท่าใดมื้อมันก็ยังจื่อแม่มัน มันก็ยังจื่อลูกมันเนาะ อันนี้แหละเขาว่าสายเลือด สายเลือด เลือดมันข้นกว่าน้ำ มันสิไปแพงลูกผู้อื่นจักเทื่อ อันนั้นก็แพงลูกตัวเองตั๊วเนาะ เนาะ ดุกดิกเนาะ ปูนปูน ออกมาเด้อ เข้ามาเด้อ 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 แบ่ซนเด้อ เข้ามาเด้อ เฮ้ย เก่งแท้ๆ นั่นๆ สิไปใส่หยังแบ่นะ แบ่ซนจะได้ มา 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 ดุกดิก ดุกดิก มา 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 พี่โป้ พี่โป้ เข้ามา นี่ หมากหุ่งกุกนี่ ต้นนี่ก็ได้ สองหน่วยบักใหญ่ บวมน้ำ มันเลยสิตายเลย มันบวมน้ำ นั่นเหลือง นี่ หัวข่าก็ได้ อยู่พี้ก็มีกอหนึ่งข่านะ อยู่ข้างเมืองนั่นก็กอหนึ่ง มานี่บ่ได้ซื้อเด้อ อยู่เฮือนน้องอ้นยังได้ซื้อกินเด้อ หัวข่าหัวสิงไค มาพี้แม่มนบ่ได้ซื้อดอกบาดนี้ หัวข่าหัวสิงไคใบมะกรูดบ่ได้ซื้อแล้วบาดนี้ กินสวนตัวเองอยู่เด้ ผักนางเลิศมันลามมาพี้ อันอยู่ต้นม่วงนี่ อยู่แคมฮั้ว แคมกำแพง เป็นป่าผักนางเลิศเลยพี่น้องเอ้ย เป็นป่าเลยแหละนี่ นี่มันป่าหญ้าเขียว อันนี้ตะกี้มีต้นม่วงอยู่นี่ เพิ่นบัด เพิ่นตัดถิ่มแล้ว ป่าผักนางเลิศเลยละเต็มเลย ความงาม นี่ป่าหญ้าเขียวนี่ อยู่ติดผนังกำแพงนี่เลยแหละนี่ ป่าผักอีเลิศนะ นี่ก็กกเกี้ยวกอด กกกอดเกี้ยว กกกอดเกี้ยว กกเกี้ยวกอด เพิ่นว่า มีต้นอันนี้อยู่นี่ก็ค้ำคูณเด้อ กอดเกี่ยว เกี่ยวกอดนี่ ค้ำคูณเพิ่นว่า คันมันเกี่ยวกันหมดนี่ สิมีเงินได้เพิ่นว่านะ สิโชคสิลาภ คันมันเกี่ยวกันหมดไปสินี่ นี่เด้นี่ เห็นบ่ เกี่ยวกันนี่ สิมีโชคมีลาภ มีเงิน เพิ่นว่านะ กกส้มเสียวนี่ก็เกิดเอง บ่ได้ปลูก ใส่ต้มใส่หยังก็แซ่บ ต้มปูต้มปลา ต้มกบแซ่บ อันนี้ก็หมากมี่น้ำเผิ้ง หมากมี่หน่วยนวลใหญ่ๆ ส่ำกำปั้นนี่แหละ อันนี้นะ เอามาปลูกนะ ถ้าแบ้บ่กัดนี่มันขึ้นต้นใหญ่แล้ว แบ้กัดกินหลายเถื่อเลย ปงไหมอันนี้นะ หมากนาวนี่ก็เบิดแล้ว หมากนาวแม่หมอนก็เบิดแล้วเด้อ บ่มีหมากเลย บ่มีหมากแล้ว มีแต่ใบ <laughs> เนาะ อ่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง บ่มีหยัง ถ่ายรีวิวสวนครัว มาเฮือน มานอนอยู่เฮือนเลยได้ บัดนี้ได้ นอนอยู่พุ้นดนเลย มานอนอยู่เฮือนเลยบัดนี้ อบอุ่นเฮือนก่อนเลยบัดนี้ บ้านลูกชายเขาอยู่ผู้เดียวหลายมื้อเลย เออ ไปสิเบิ่งดอก โอเคเนาะพี่น้อง บาย